สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องป้ายจราจรที่มีในข้อสอบ ใบขับขี่ ซึ่งหลายท่าน จะตอบผิดบ่อยมากนะฮะ เรามาเริ่มกันเลย เอาที่ป้ายประเภทป้ายเตือนก่อนนะฮะ ป้ายเตือนป้ายแรกที่บอกว่า ผู้ขับขี่เมื่อ พบเครื่องหมายนี้เราต้องปฏิบัติอย่างไร เครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่จะต้องปฏิบัติโดยการ ขับให้ช้าลง ข้างหน้าเป็นทาง โค้งรัศมีแคบนะ ดูแล้วสังเกตที่ เป็นมุมฉากนะฮะ เป็นมุมแคบ ดังนั้น เราจะต้องมาดูที่ตรงที่บอกว่าทางโค้งรัศมีแคบ ช้อยนี้เป็นคำตอบที่ถูกนะฮะ ทางโค้งรัศมีแคบนะ ต่อไป เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ก็เป็นป้ายเตือนเหมือนกัน ป้ายเตือนซึ่งเป็นมุมหักศอกหรือมุมฉาก มุมฉากมุมอย่างนี้เรียกว่า โค้งรัศมีแคบเหมือนกันนะ วิธีการคือก็ขับช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทาง โค้งรัศมีแคบเลี้ยวขวานะฮะ เน้นมาดู ท้ายๆนะ โค้งรัศมีแคบเลี้ยวขวา ช้อยนี้เป็นคำตอบ ไม่ใช่ทางคดเคี้ยวนะ ถัดไป อ่าป้ายนี้ เมื่อเราพบเครื่องหมายนี้ เราต้องปฏิบัติอย่างไรแน่นอนเป็นทางซึ่งมันคดเคี้ยว ผู้ขับขี่ต้องขับช้าลง นะ คดเคี้ยวอย่างไรก็คือคดเคี้ยวเริ่มไปด้านซ้ายก่อนนะสังเกตตรง ทางโค้งมัน มันจะโค้งไปทางซ้ายก่อนนะ ฉะนั้น ท้ายๆของช้อยเราจะมาโฟกัสตรงที่คำว่าทางคดเคี้ยว เริ่ม ซ้ายนะฮะ แต่วิธีการขับต้องขับช้าและต้องชิดซ้ายนะฮะดูต้องดูคำว่าชิดซ้ายด้วยไปด้วยความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้ง อ่าเป็นทางคดเคี้ยวเริ่มซ้ายนะฮะนี่คดเคี้ยวเริ่มไปด้านซ้ายก่อน ถัดไป ป้ายเตือน พบเครื่องหมายนี้เราจะต้องปฏิบัติโดยการ ขับช้าลงและชิดซ้ายเหมือนกันนะ เหมือนกันเป็นทางคดเคี้ยวเริ่มไปด้านขวานะฮะ ขับช้าลงและก็ชิดซ้ายด้วยนะไปด้วยความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางคดเคี้ยวเริ่ม เริ่มที่ด้านขวาก่อน อย่าลืมนะดูคำว่าชิดซ้ายด้วยวิธีการขับนะฮะ ถ้าชิดขวาใช้นั้นผิดนะฮะ ต่อไป เครื่องหมายนี้เราจะต้องปฏิบัติอย่างไรถ้าเจอเพราะว่าเป็นป้ายเตือน ป้ายเตือนแน่นอนไม่ใช่ทางแคบนะถ้าเจอภาพนี้ให้เราโฟกัสมาตรงที่ คำว่าสะพานเพราะว่ารูปนี้เป็นรูปของสะพานซึ่งมันจะแคบแต่เขาถามวิธีการขับ เราต้องปฏิบัติโดยการขับช้าลงและ ระมัดระวัง ระวังอะไรรถที่จะสวนมาอีกฝั่งหนึ่งของสะพานแคบนะอ่ะเน้น ถ้อยท้ายของช้อยนี้จะบอกว่าสะพานแคบอ่ะเราจำตรงนี้ก็ได้นะภาพนี้เป็นสะพานแคบ ไม่ใช่ทางแคบนะ อ่ะเครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เป็นป้ายเตือน อ่ะทิศทางบอกให้ไปตาม ทางลูกศรที่เราจะต้อง ปฏิบัติก็คือเปลี่ยนช่องเดินรถตามสัญลักษณ์ในป้ายนะจะเป็นซ้ายหรือจะเปลี่ยนไปทางขวาก็คือเปลี่ยนช่องเดินรถ ตามลักษณะในป้ายนะไม่ใช่ทางออกขนานนะ แต่ถ้าเป็นทางขนานจะอีกภาพหนึ่งจะอีกป้ายหนึ่ง อ่ะทีนี้มาดูทางขนาน อ่านี่ถึงจะเรียกว่าเป็นทางขนานอ่ะเมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ทางตรงไปเนี่ย ด้านซ้ายเป็นทางขนานนะ ส่วนที่จะเบี่ยงออกไปทางขวาเขาเรียกว่าทางหลักนะแสดงว่าผู้ขับขี่อยู่ทางขนานเตรียมตัว เข้าทางหลัก ทางหลักอยู่ด้านขวานะทางที่ตรงอยู่ด้านซ้ายเป็นทางขนาน อ่าฮะ ผู้ขับขี่บนทางขนานเตรียมตัวเข้าทางหลักนี่คือป้ายนี้ ส่วนป้ายต่อมา ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร คล้ายๆกันแต่เราขับอยู่ทางหลัก แสดงว่าผู้ขับขี่อยู่ทางหลักนี่เตรียมตัวออกทางขนานนะ ผู้ขับขี่อยู่ทางหลักเตรียมตัวออกทางขนานคือช้อยนี้เป็นคำตอบนะ ทางหลักคือด้านขวา ที่วิ่งตรง ทางขนานคือเบี่ยงออกไปด้านซ้ายนะฮะ ส่วนป้ายต่อไปเป็นป้ายเตือน ซึ่งจะบอกว่าตรงจุดนี้ จุดดำๆจะเป็นเกาะนะ ฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติโดยการ ขับรถชิดไปทางด้านซ้ายด้วยความระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางคู่มีเกาะตรงกลางเรียกว่าเกาะ เป็นทางคู่มีเกาะโฟกัสมาตรง ท้ายๆของคำนี้นะ แต่ถ้าเราขับไปแล้วเราพ้นเกาะไปแล้วนะ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรตรงกลางจุดดำสีดำนี่คือเกาะแสดงว่า ผู้ขับขี่ก็ต้องขับช้าลง และชิดซ้ายไปด้วยความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางร่วม ไม่มีเกาะ โฟกัสมาตรงเนี่ย ที่คำว่าไม่มีเกาะ ช้อยอื่นไม่มีคำว่าเกาะนะ มีช้อยเดียว สองป้ายนี้สองภาพที่ที่ที่เราดูผ่านมานี้จะมีคำว่าเกาะ ต่อไปป้ายเตือนป้ายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติโดยการ ขับช้าลง และชิดซ้ายนะฮะ เพราะว่าทางข้างหน้า เป็น ทางซึ่งเดินรถสวนกันนะฮะ เดินรถสวนกันหรือเดินรถสองทางนะลักษณะนี้แสดงว่าขับช้าและชิดซ้ายระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนทางมา เพราะว่าทางรถสวนกันเนี่ยถ้ากรณีรถสวนกันก็ต้องขับชิดขอบด้านซ้ายนะฮะ ไม่ใช่เดินรถทางเดียวนะ ภาพนี้เดินรถสวนทางกัน ป้ายนี้ก็เป็นป้ายเตือน เราต้องปฏิบัติอย่างไรเป็นป้ายเตือนประเภทก่อสร้าง ตามถนนหนทางแสดงว่าผู้ขับขี่ จะต้องขับช้าลงและ เพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านซ้ายอ่ะ เห็นไหม เบี่ยงออกไปด้านซ้ายนะ เหมือนกัน ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เราตรงไปไม่ได้เขาให้เราขับช้าแล้วก็ชิดซ้ายไปด้วยความระมัดระวังทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยง ไปด้านขวานะ เน้นมาดูคำว่าเบี่ยงด้านขวานะ ป้ายแนะนำป้ายแนะนำก็คือข้างหน้าเนี่ย จะเป็นช่องทางเดิน รถซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นทางด่วน ไม่ใช่สะพานลอยนะ เริ่มต้นทางด่วน ต่อไป ป้ายแนะนำว่าข้างหน้าที่เราจะขายไปนั้นน่ะ เราต้องปฏิบัติโดยการ ขับช้าลง จุดข้างหน้าสามารถกลับรถได้เมื่อปลอดภัยนะ กลับรถได้เมื่อปลอดภัยนะ ไม่ใช่กลับได้เฉพาะรถยนต์นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ แสดงว่าจุดนี้กลับได้ รถทุกประเภทนะฮะแล้วก็กลับได้เมื่อปลอดภัยด้วย ต่อไปเป็นป้ายบังคับทีนี้ป้ายบังคับ มีรูปรถยนต์ แล้วมี ขีดขวาง บังคับบอกว่าห้ามรถยนต์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้ายนะฮะ ห้ามรถยนต์นะฮะ ไม่ใช่ห้ามรถทุกชนิดนะ ห้ามรถยนต์ ถ้าห้ามรถทุกชนิดก็แสดงว่ารวมถึงจักรยานยนต์สามล้ออะไรพวกนี้ด้วยอ่า นี่คือห้ามรถยนต์ทุกชนิด ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้ายอ่า ต่อไปป้ายบังคับ เมื่อเราเจอป้ายนี้เราต้องปฏิบัติอย่างไร เป็นป้าย บังคับบอกว่าห้าม ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดเข้าออกในเขตทางที่ติดตั้งป้ายนะฮะ บางท่านอาจจะรีบตอบหรือตอบผิดไปเลือกห้ามรถพ่วงทุกชนิดไม่ใช่นะฮะ ถ้าห้ามรถพ่วงแสดงว่ารถบรรทุกเล็กก็ยังเข้าได้อยู่อันนี้คือห้ามรถบรรทุกทั้งหมด อันนี้เป็นป้ายเตือนไอ้ป้ายป้ายบังคับที่บอกว่า ห้าม จอดรถทุกชนิด จะมีสองช้อยคล้ายๆกันนะบางท่านเลือกผิดไปห้ามหยุดรถ ถ้าขีดเส้นเดียวขีดขวางตรงนี้แสดงว่าห้ามจอด ห้ามจอดแสดงว่าเราสามารถยังหยุดรถได้อยู่ แต่ถ้าขีดขวางอย่างนี้ เป็นป้ายบังคับบอกว่าห้ามหยุดรถ ก็คือหยุดรถทุกชนิดห้ามหยุด ห้ามหยุดห้ามจอดอะไร อย่าไปเลือกว่าห้ามล้อเลื่อนนะ นี่คือห้ามหยุดรถ ทุกชนิด อันนี้ ป้ายบังคับจึงจะบอกว่า ตรงนี้ เอาไว้เฉพาะคนเดินนะฮะ ไม่ใช่บริเวณคนข้ามถนนนะหลายท่านจะตอบว่าบริเวณคนข้ามถนนอันนั้นคือผิดนะ เฉพาะคนเดินนะฮะเน้นๆนะฮะถ้าภาพนี้เฉพาะคนเดินมีรูปคนหนึ่งคนแล้วก็ พื้นป้ายจราจรพื้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เฉพาะคนเดิน ต่อไปป้ายบังคับป้ายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรก็คือ เอาอ่านป้ายจราจรเนี่ย อ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบนแสดงว่าเราอยู่ เส้นสีแดงก็คือลูกศรแดงแสดงว่าต้องหยุดรถตรงตำแหน่งป้ายและให้รถที่กำลัง สวนทาง มา ผ่านไปก่อนนะเราถึงไปได้นะฮะ สีแดงก็แสดงว่าลักษณะการบังคับแล้วก็จะไม่ปลอดภัยเราต้องหยุดให้ทางแก่รถที่สวนมาก่อนนะฮะนี่คือความหมายของป้ายนี้ ป้ายนี้บังคับเหมือนกันบังคับบอกว่า รถที่จะวิ่งในทางนั้นน่ะ ต้องมีคนนั่งไม่น้อยกว่าสามคนถึงจะสามารถใช้ทางนั้นได้ ส่วนป้ายนี้เป็นชื่อว่าสุดเขตบังคับนะฮะ ถัดไปจะเป็นเรื่อง แถมละกันเกี่ยวกับ เครื่องหมายบนพื้นทาง สองสาม ข้อ พบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เป็นข้อที่ตอบผิดบ่อย เหมือนกัน ภาพนี้นะฮะ ให้ขับช้าลงและจะไม่ปลอดภัยต่อรถหรือคนที่ อยู่ข้างหน้าเราต้องหยุดรถก่อน ถึงเส้นนี้ แต่ถ้าไม่มีรถไม่มีคนแล้วก็ขับปกติไปด้วยความระมัดระวัง นะฮะ ไม่ใช่ที่จอดรถไม่ใช่ที่หยุดรถหรือหยุดรับส่งนะฮะ เป็นเครื่องหมายให้ทางต้องขับช้าลงแล้วก็ให้ทางแก่คนหรือรถที่อยู่ข้างหน้า ดูจากข้อความแล้วกันข้อความมันจะหลายบรรทัดมากกว่าช้อยอื่นสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ ข้อถัดไป ป้ายนี้จะบอกถึงว่า เครื่องหมายบนพื้นทางตรงเนี้ย จะเป็นสีขาว หรือสีเหลือง ที่แสดงให้เห็นได้เด่นชัดตลอดเวลานะฮะ ทะแยง เหลืองอย่างนี้หรือทะแยงขาวเขาเรียกว่าเกาะสีนะฮะหรือเขตปลอดภัย เขตปลอดภัยก็หมายความว่าห้ามรถไปกลับตรงนั้นไปหยุดไปจอด มีไว้เพื่อให้คนข้ามทาง จะได้ปลอดภัยเพื่อไปหยุดรอก่อน แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฉะนั้นรถห้ามมากลับรถตรงนี้ เรียกว่าเขตปลอดภัยหรือเกาะสีนะ ข้อสุดท้าย หลายท่านอาจจะไม่ค่อยเจอหรือเจอหรือวิ่งผ่านแล้วไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไร เป็นเครื่องหมายบนพื้นทางฮะไม่ใช่ที่หยุดรถไม่ใช่ที่กลับรถหรือจอดรถนะ ก็คือ ตรงนี้ทางร่วมทางแยกหรือทางเข้าออกอาคารห้ามหยุดรถทุกชนิดภายในกรอบเส้นทะแยงนะยกเว้นรถที่หยุดรอเพื่อ เลี้ยวขวากรณีนั้นหยุดได้นะฮะแต่ถ้าเรารถติด หรือชะลอตัวอย่างช้าหรือจำเป็นต้อง จะต้องหยุดไฟแดงก็แล้วแต่ห้ามหยุดรถตรงพื้นที่ตรงนี้นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะฮะ